สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ เฉลยข้อสอบ พี เอ็ม ซี ปี สองพันยี่สิบห้า นะข้อสอบระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ย คำถามข้อที่ สิบหก กำหนดให้ sin เจ็ด เอ็กซ์ หารด้วย sin x บวก cos เจ็ด เอ็กซ์ หารด้วย cos x มีค่าเท่ากับ a คูณกับ sin แปด เอ็กซ์ หารด้วย sin สอง เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับ b คูณกับ cos สอง เอ็กซ์ คูณกับ cos สี่ เอ็กซ์ แล้วก็เท่ากับ c คูณกับในวงเล็บ cos สอง เอ็กซ์ บวก cos หก เอ็กซ์ a b c มีค่าเท่าใด ตัวเลือกหนึ่ง บวกกันแล้วเป็นเจ็ด ตัวเลือกสอง a b c บวกกันเป็นแปด ตัวเลือกสาม เก้า ตัวเลือกสี่ สิบสี่ ตัวเลือกห้า a b c บวกกันมีค่าเป็นสิบแปด ข้อสอบแข่งขันเนี่ยเราจะไม่พิสูจน์เอกลักษณ์ตรีโกณเนี่ยจะใช้หลักคิดว่าโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตร จะได้ใช้เวลาน้อยในการได้คำตอบ เลือกมุมที่เนี่ยคิดเลขง่ายจำแนกตัวเลือกได้ x เป็นศูนย์ไม่ควรใช้เดี๋ยวจะเกิดการหารด้วยศูนย์ x เป็น พายไม่ควรใช้เดี๋ยวตัวนี้เป็นหารด้วยศูนย์อีก นะก็เลือกตัวเลขคิดได้ง่ายจำแนกตัวเลือกได้นะในที่นี้แนะนำ หกสิบ องศาหรือพายส่วนสาม x พายส่วนสามคำนวณแล้วนะตัวนี้เป็นรูทสามส่วนสองอันนี้รูทสามส่วนสอง ตัวนี้หนึ่งส่วนสองตัวนี้หนึ่งส่วนสอง นะแปลว่าพจน์นี้มีค่าเป็นสอง สองเท่ากับ a คูณพอแทนค่ามุมลงไปนะ ได้ a เท่ากับสอง แทนค่า x ลงมาที่นี่ที่นี่ ก็ได้ b เป็นแปด แทนค่า x ด้วยพายส่วนสามใน x พายส่วนสามเหมือนกัน ได้ c มีค่าเป็นสี่ โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรมั่นใจได้เลย a บวก b บวก c เท่ากับ สิบสี่ ตอบตัวเลือกสี่ พบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ